ตี MVP แล้ว drop ของ 100% ร้อยเลยเหรอพี่ แถมตัวละครก็แปลงร่างได้ด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok อุ้ย RO อีกแล้วเหรอ ใจเย็นๆก่อนพี่ฟังก่อน เวอร์ชันนี้ไม่เหมือนเวอร์ชันไหนๆ พอตี MVP แล้ว drop ของ 100%ภาพน่ารัก และตัวละครเรายังสามารถแปลงร่างได้อีกด้วย ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok Twilight เกม MMORPG ที่จะพาคุณหวนสู่ความคลาสสิกของจักรวาล RO มีระบบที่ไม่เหมือนใครคือแปลงกายฮีโร่แปลงได้หลายตัวเลยแหละ ว่าจะเป็นบอส MVP เซ็กซี่ไหมครับเท่ไหมครับ ในภาคนี้ครับ ภาพสวยใช้ได้เลย เล่นง่ายๆเพลินๆ ผ่านด่านไปเรื่อยๆ มีระบบมากมาย ว่าจะเป็นระบบกาชา แฟชั่น สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยง ผู้ช่วยต่อสู้ ระบบแต่งงาน และมีลูกได้ด้วย ระบบ dungeon และแน่นอน อาชีพที่เราคุ้นเคย น่าเล่นขนาดนี้ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แต่ถ้าใครเป็นสายเติมเกม ก็แนะนำให้เติมเกมนี้ผ่าน Razer Gold นะครับ เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่น รับโบนัสโกคืนทันที 10%และได้รับไอเทมพิเศษด้วย เมื่อซื้อ Big Cat Gem ขั้นต่ำ 35 ชิ้น โดย Razer Gold Wallet จำกัด 1 สิทธิ์ต่อ 1 User ID เท่านั้น ตั้งแต่วันนี้จนถึง 21 พฤศจิกายนนี้ครับ ไอเทมที่ได้รับก็จะประกอบด้วย Expand Bag คูณ 5 ATK Gem Level 3 Eternal Light Gem Level 3 EXP Potion คูณ 1.5 3 อัน 200 Blue Diamond โดยลูกค้าครับจะได้รับรหัสไอเทมที่น่าทำรายการสำเร็จ และนำรหัสไปแลกในเกมอีกทีคุ้มสุดๆไปเลยอะในวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมนี้แบบ 10 ชั่วโมงเต็มๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ เริ่มแรกก็เข้าเกมกันก่อนเลย ออกผจญภัยภาพกราฟิกน่ารักมาก เหมือนดูนิทานเลยแหละ เกมนี้สามารถเลือกเพศได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เลือกผู้หญิงอยู่แล้วจ้าชื่อ bavinci เราจะมี quest หลักอยู่ตรงกลางจอครับ สามารถกดไปได้เลย เมื่อกดแล้วตัวละครครับก็จะไปทำภารกิจต่างๆ กราฟิกเกมน่ารักมาก มีบทสนทนาเป็นภาษาไทยด้วย
มารถรวบรวมเศษหัวใจยีเมียและเพิ่มพลังรบได้ แต่ต้องระวัง
เข้าสู่การประจนภัย ตีโพลิงไปก่อนละตี Wormtail ด้วย level up แล้วจ้าได้ skill ใหม่สะบั้นลมกด เจอ Lunatic ก็เข้าไปตีเลย เจอบอสตัวแรก น้องหมีบิ๊กฟุตก็ตีไปธรรมดาครับ แล้วก็ใช้ skill ไปด้วยเฮ้อ ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ จะมีเศษธรรมชาติแบบนี้เลยครับ แค่สะสมให้ครบก็เพิ่ม status ได้แล้วผจญภัยกันต่อ ตีน้องล็อกเกอร์ เล่นไม่ถึง 3 นาทีเลย เข้าสู่บททดสอบการเปลี่ยนอาชีพ ตอนนี้เขาจะให้เลือกครับอาชีพพื้นฐานมีทั้งหมด 5 อาชีพด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนักดาบ นักดาบก็อย่างที่รู้กันครับก็มีความอึดเป็นหลัก อาชีพต่อไปนักเวท อาชีพนักเวทในเวอร์ชันนี้ครับจะเป็นการใช้ skill โจมตีที่เป็นน้ำแข็ง นักธนูใช้การโจมตีระยะไกลเป็นหลักครับ อย่างที่คุ้นเคย ยิงไปไหนเนี่ย จอมโจรอาชีพที่มีความพลิ้วไหวที่สุดในเกมครับ โจมตีรุนแรงและว่องไว และอาชีพสุดท้าย Acolyte หรือนักบุญ แต่ในเวอร์ชันนี้ครับ Acolyte เราสามารถโจมตีได้ด้วย โดยในครั้งนี้ผมจะเลือกอาชีพนักเวทนั่นเองครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนคลาสครับ ก็จะเป็นโนวิดถือไม้คทา ถือว่าแปลกใหม่มากๆ ถ้าเลือกอาชีพนักธนูก็จะกลายเป็นโนวิดถือคันธนูครับ อัพเลเวล skill สักหน่อย ในเกมนี้ครับจะสามารถอัพ skill ได้ตามระดับเลเวล เดินเพลินๆอะแบบไม่มีจุดหมายแต่จริงๆมีจุดหมายนะครับ เพราะตรงนี้เลย เกมนี้มี guideline ด้วย จะบอกเลยครับว่าแต่ละเลเวลมาปลดล็อกฟังก์ชันอะไรบ้าง อย่างอันแรกครับก็คือปลดล็อกสัตว์เลี้ยงมาก่อนฮีโร่ช่วยรบ MVP เฉพาะสัตว์ขี่สุดเท่ รวมถึงอื่นๆด้วยเช่นระบบแต่งงาน เดินไปเรื่อยเจอผู้ประสบภัยเฉยเลย เข้าไปช่วยตามฉบับนางเอกเฮ้ออย่ามาทำผู้ชายของฉันนะ เบาๆพี่เบาๆชนะแล้วจ้ากลายเป็นว่าเราได้เพื่อนร่วมทีมใหม่มาเฉยเลย โดยเพื่อนร่วมทีมตรงนี้ครับจะขึ้นอยู่กับอาชีพที่เราเลือก ถ้าเราเล่นโจมตีระยะไกลก็จะได้เพื่อนร่วมทีมเป็นโจมตีระยะใกล้มาแทน level up แบบไวมากๆ เจอบอสตัวใหม่และบิดข้าง ตีเข้าไปเลยจ้าสองคน โอ้ยอย่ามาทำร้ายฉันนะ ชนะอีกแล้วจ้าเลเวล 15 แล้วปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ สัตว์เลี้ยง เป็น lunatic มีหูเป็นใบไม้ด้วย ได้เศษธรรมชาติมาเพิ่มด้วยพลังรบเพิ่มขึ้นอีก ได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วก็ต้อง up level กันหน่อยใช่ไหมล่ะ สัตว์เลี้ยงมี skill ด้วยนะครับทำให้เราโจมตีได้ดีขึ้น ซึ่งแน่นอนสัตว์เลี้ยงมี skin ด้วย มีหลายแบบเลยว่าจะเป็นกบ ตัวอะไรไม่รู้ มัมมี่ขี่อนุบิสน้องอเล็กที่กวาดพื้น มากวาดพื้นเป็นเพื่อนหนูไหมคะ นายเทลบอส MVP ที่คุ้นเคย กดฟังก์ชัน guideline เลยจ้า กดรับรางวัล ต่อไปก็จะเป็นการเปิดฟังก์ชันฮีโร่ช่วยรบครับ หรือการแปลงร่าง เจอแองเจลิง monster ที่คุ้นเคย แต่น่ารักมากขึ้น ดุกดุกดิกดิกเหมือนเดิม และไม่น่าเชื่อครับ เจอบาโฟเมตโดนชาร์จพลังใส่กระเด็นไปเลย และนั่นเป็นการปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ครับ แปลงร่างเป็นฮีโร่ เมื่อแปลงร่างเป็นฮีโร่แล้วครับ ความสามารถเราก็เก่งมากขึ้น ได้รับฮีโร่มาแล้วครับผม ซึ่งฟังก์ชันฮีโร่นี้เราสามารถ up level ได้ด้วยเท่สุดๆไปเลยอะและยังมี skin อีกด้วยนะ สุดยอดอู้อนูบิสเท่อะ preview skill ได้ด้วย <gasps> โอ้ดีอะสามารถ preview skill อันนี้คือเราใช้ตัวนี้อยู่นี่นะธิดาซาตานปะแต่อยากได้เนี่ย น้องนายเทลอะจริงเท่หลายตัวเลยเนี่ยอ่ะลองดูมันอาจจะต้องมีสักวันปึ๊บ ได้หรอได้ชักคิวบัสหรอ ไอเชี่ยแค่10ขยับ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 เข้ามาสิ ว้าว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 อัญเชิญ10 ครั้งอีกปะล่ะเปิดใช้และรับมาเลยฮ่าฮ่าอุ้ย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 โอ้โอ้โอ้ up level แบบจุกๆ และแน่นอนเกมนี้นอกจาก monster ที่คุ้นเคย มี monster ตัวแปลกๆด้วย เช่นหมาป่าใส่ชุดคุณยาย และนอกจากการออกผจญภัยแล้ว เราต้องปลดล็อกการทำ quest ครับ เพื่อจะได้เลื่อนคลาสได้ ดูได้เลยครับว่าต้องทำอะไรบ้าง อย่างนี้ก็ต้องทำ quest ทั้ง 3 แท็บเลยครับว่าจะเป็นเลเวล30 จนถึงเลเวล55 ถึงจะเปลี่ยนคลาส1ได้ครับ ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ หล่อทุกครั้งที่เกิดการหลอมเกิดขึ้นครับ เราจะได้ค่า status มากขึ้น ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ครับ MVP เฉพาะหรือ dungeon นั่นเอง จะแน่สักแค่ไหนกันเชียวเฮ้อ อือสู้มันสู้มันพลังโดวิด <laughs> ชนะ วิได้ของมาเต็มเลย ได้ของมาแล้วก็ติดตั้งสักหน่อยแบบเต็มคราบ เล่นมาถึงเลเวล30 ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ สัตว์ขี่สุดน่ารัก ได้น้องโปลิงมาตัวหนึ่งละน้องพูดได้ด้วยนะ พูดว่าโปโปเอามาขี่ได้เลย ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ Rune เอาไว้ใส่กับฮีโร่ครับ เมื่อใส่ได้มากขึ้น ค่า status ก็มากขึ้น เกมนี้เล่นไปสักพักเราจะได้ค่า VIP ฟรีด้วย บอกเลยสายฟรีอยู่รอดแน่นอน VIP 3 แล้วจ้า เจอเพียวนี่บินมาขวางทาง สู้ไปเลยจ้าไม่หวั่นอยู่แล้ว ระหว่างทางก็ up level up skill ไปเรื่อยๆครับ นอกจากนี้ก็ยังมี dungeon และตีบอส MVP ออกมาเรื่อยๆเลยแหละ บอส MVP ก็ไม่ยากมากครับ สามารถเรียกเพื่อนมาช่วยตีได้ด้วย สู้มันเลยค่ะเพื่อนๆ โดยในเกมนี้มีของแจกเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเช็คอิน ตอนนี้ครับเพียงแค่ login ครับก็ได้ตั๋วฮีโร่แบบนี้ แบบฟรีๆเลยถึง 100 ใบทำให้เรามีสิทธิ์แปลงกายเป็นตัวเท่ๆได้เลย นอกจากนี้แต่ละวันครับก็มีของสุดพิเศษด้วยอย่างเช่น skin rare ๆ skin สัตว์เลี้ยงน้องกบสุดน่ารักกรอบข้อความรวมถึงไอเทมสีแดงด้วยแบบฟรีๆพูดตรงๆมีหลายอย่างเลยครับ เพียงแค่ login แล้วเข้ามาเล่นเท่านั้นเอง มีดิฉันด้วยนะคะ มีกิจกรรมเปิดเซิร์ฟด้วย กดที่ carnival ได้เลย กดตรงนี้เลยจ้ากิจกรรมเปิดเซิร์ฟมีของเต็มไปหมดเลยเพียงแค่ทำภารกิจต่างๆ รวมถึงหน้านี้ครับ happy เปิดเซิร์ฟได้รับตั๋วกาชาฮีโร่มาด้วยแจกรัวขนาดนี้ไม่ต้องเติมเงินก็เก่งได้ มีของประดับหลังด้วยจ้า เพิ่มค่า status พอสมควรเลยปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ ปราสาท มีหลายอย่างให้ทำในนี้เลยครับมันจะเป็นสาวใช้ส่วนตัว พวกคุณเธอก็ใช้ไอเทมมาตามระยะเวลา ถ้าอยากได้สาวใช้เพิ่มก็ต้องใช้เพชรชมพูในการเติมเงินนะครับ มีไอเทมใน mall เต็มเลย ไม่ว่าจะเป็น skin ต่างๆ costume ต่างๆ สวยมากๆ ซึ่ง skin ตรงนี้ก็แบ่งเป็นหลายส่วนเลย หรือที่เราเรียกว่าแฟชั่นว่าจะเป็น costume ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหลายเซตเลยนะให้เลือกสรรซึ่งมีทั้งได้มาฟรีและการเติมเงินและทำกิจกรรม อย่างอันนี้ได้มาฟรีครับ skin อาวุธเครื่องประดับหัวมีหลายแบบเลย ซึ่ง skin ในเกมนี้ครับจะเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครด้วย รอยเท้า ออร่าโปลิง และออร่าอื่นๆสุดน่ารัก ให้ค่า status ยันกรอบรูปเลย และแน่นอนใครอยากเติมเงินก็อย่าลืมเติมเงินผ่าน Razer Gold นะครับ และยิ่งเกมนี้ครับมีแพ็คสุดคุ้มด้วย ครั้งแรกแค่ 35 บาทเท่านั้นเองอะหรือจะแพ็ค 49 บาท เติมเงินครั้งเดียว ได้ของถึง 3 วันที่แนะนำเลยก็คือบัตรรายสัปดาห์ และบัตรรายเดือน คุ้มสุดๆ ได้เพชรแบบจุกๆ หรือจะเป็นแพ็คใหญ่หน่อย เติมแล้วได้เงินคืนด้วย มี skin น้องแมวเหมียวสุดน่ารักฉายาขุนนางแวมไพร์รวมถึงของรางวัลอื่นๆผจญภัยกันต่อ เจอ monster แปลกๆเยอะเลย รวมถึงตัวนี้ด้วย กัปตันซิลเลอร์ เจอลอร์ดกอบลินธนู ดีไซน์เกมนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ เอา monster เก่ามา adapt ใหม่ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ การใส่การ์ด เกมนี้เราสามารถใส่การ์ดให้กับตัวละครได้ครับ สามารถใส่ได้เลยหลายใบ แต่จะปลดล็อกขึ้นอยู่กับระดับเลเวลนะครับ เกมนี้เหมือนผสมผสานระบบ idle เข้าไปด้วยครับ ยิ่งเราผ่านด่านไปได้เยอะ ระหว่างที่เราปล่อยออฟไลน์ เราก็ได้รับค่าประสบการณ์มากขึ้น นอกจากนี้เกมนี้ยังมีความโดดเด่นในด้าน community อีกด้วย สามารถพูดคุยในเซิร์ฟ คุยแบบ channel หรือ clan guild รวมถึงอื่นๆด้วย คือตอนนี้เล่นไปจนลืมเวลาเลยแหละ มีอะไรให้ทำเยอะมาก เช่นภารกิจคุ้มกัน ภารกิจนี้ง่ายๆครับ แค่ขนส่งของไปถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ต้องทำอะไรมาก ถึงจุดหมายแล้วก็ได้ของรางวัลมา ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ตู้หนังสือหน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้ายิ่งเราทำ quest ผ่านด่านไปเรื่อยครับเราจะได้หนังสือมาปลดล็อกยิ่งเราปลดล็อกหนังสือและ up level หนังสือไปเรื่อยๆครับในแต่ละบทจะได้ค่า status มากขึ้น และอย่างที่บอกเกมนี้แจกของเยอะมาก มีสัตว์ขี่ตัวแหล่ปีกแบบสวยๆ ปีกมีหลายอย่างเลยนะ แต่บางอันก็ต้องเติมเงินล่ะปลดล็อกฟังก์ชันใหม่กิลเราสามารถบริจาคกิลรวมถึงเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของกิลตามระยะเวลา มีโถงกิลด้วยนะ และนอกจากการตะลุยด่านไปเรื่อยๆแล้วครับ เกมนี้ยังมีระบบการต่อสู้แบบ PVP อีกด้วย สามารถกดที่รายวันครับ และกดที่ประลองต่อไปแล้วก็สามารถเลือกคู่ต่อสู้ได้เลย ยาม arena อย่างนั้นเหรอน่าจะเป็น bot แต่ไม่เป็นไร เราคือตี bot อยู่แล้ว <laughs> วินี่ไงได้รับ EXP ด้วยนะเนี่ย EXP กับของ ดูดิ นี่นี่นี่จะมาสู้กับคลาสหนึ่งเหรอจ๊ะ นางคลาสศูนย์และตอนนี้ครับเกมนี้เขามีกิจกรรมพิเศษด้วยศึกชิงรางวัลใหญ่ ROTL การแข่งขันชิงรางวัลใหญ่ครับ ทั่วทั้งเซิร์ฟเวอร์ ผู้เล่นสามารถเข้าไปหน้า Facebook ครับของทางเกมเพื่อดูรายละเอียดกติกาและวิธีเข้าร่วมกิจกรรมได้เลย เพียงเข้าร่วมกิจกรรมในเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเลเวล หรือการสร้างสรรค์คอนเทนต์ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐพร้อมของรางวัลสุดพิเศษครับ เช่นหมอนกอดเดวิลลิงสุดหายาก บัตรเติมเงินเกม ของรางวัล 3C สุดพรีเมียมได้แก่ iPhone 16 Pro Galaxy Tab S8 Plus ครับ iPad Air 7 บอกเลยแจกจุกขนาดนี้ ห้ามพลาด นอกจากนี้เกมนี้ครับ ยังมีระบบแต่งงานด้วย แต่ต้องเติมเงินครับในการขอแต่งงาน ซึ่งวิธีการง่ายๆครับ เลือกจีบหรือสมัครครับ แล้วก็เลือกแพ็กเกจในการแต่งงาน ดูแพ็กเกจเต็มๆตรงนี้ได้เลยจ้า คือถ้าเป็นเกมอื่นอะจะไม่อวย แต่เกมเนี้ยการที่เราแต่งงานมันไม่ได้แค่เป็นความรักของเรา มันไม่ได้เป็นความฟินอย่างเดียว แต่มันเพิ่มค่า status ทุกคนเนี่ย เพิ่มค่า status ตัวเองด้วยนะ และเพิ่ม status คู่รัก และเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ ดูดิ คิดดูดิ ถ้าเราอัปเกรดอีแหวนบ้าเนี่ย เพิ่มอีก แล้วมี skill effect ดูดิ ให้ค่า status เยอะมาก คือมีแฟนนี่คือมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ รวมถึงนี่ มีลูกจ้ะ เกมนี้เราแต่งงานเรามีลูกได้ นี่เลือกได้เลย เราจะลูกแบบไหน ลูก baby ธรรมดา อันนี้ ลูกเป็นไร ลูกติดเกมอุ้ยน่ารัก อันนี้ ลูกเป็นแดคูล่า ดื่มนม น่ารักนะ เราจะมีลูกแหละทุกคน เราจะมีลูก <laughs> ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ส่วนใครอยากเติมเกมก็แนะนำให้เติมผ่าน Razer Gold นะครับ เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่น รับโบนัสโกคืนทันที 10%และได้รับไอเทมพิเศษด้วย เมื่อซื้อ Big Cat Gem ขั้นต่ำ 35 ชิ้น โดย Razer Gold Wallet จำกัด 1 สิทธิ์ต่อ 1 User ID เท่านั้น ตั้งแต่วันนี้จนถึง 21 พฤศจิกายนนี้ครับ ไอเทมที่ได้รับก็จะประกอบด้วย Expand Back คูณ 5 ATK Gem Level 3 Eternal Light Gem Level 3 EXP Potion คูณ 1.5 3 อัน 200 Blue Diamond โดยลูกค้าครับจะได้รับรหัสไอเทมที่น่าทำรายการสำเร็จ และนำรหัสไปแลกในเกมอีกที ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ